สำหรับรายนาม อันนี้จำนวน 6 รูปนะครับที่เป็นพระมหาเถระขึ้นจากองค์พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลบนเมรุนะครับ อันนี้พระเดชพระคุณเจ้าคณะจังหวัดพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี ท่านก็ได้นำพระไตร ของเจ้าพระคุณสมเด็จเจ้าพระคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์จำนวน3ไตรท่านเดินทางมาถึงแล้วครับหมู่คณะก็ถวายการต้อนรับด้วยนะครับขอบคุณครับ อาจารย์มหาสมานดูนะครับจะมีพานรองรับอยู่นะครับคุมนะครับผม ครับ อาจารย์ดูแลด้วยครับ เจ้าหน้าที่ผ้าไตรขอให้เก็บเลยนะไม่อนุญาตให้ขึ้นนะขอทำความเข้าใจกับญาติโยมด้วยจะได้รวดเร็วขึ้น จะได้เรียบร้อยด้วย นอกจากที่จำนวน30ท่านก็จะมีคณะ ที่จะถวายผ้าไตรและก็เครื่องไทยธรรมก็มีจำนวน11ท่าน ที่ก็มีรองศาสตราจารย์นายแพทย์มนเทียนเพศรี ทีมแพทย์ดูแลองค์หลวงปู่นะครับแล้วก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์ภัทรพงศ์มัคคเวช ทีมแพทย์ที่ดูแลองค์หลวงปู่นะครับแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สมชัย เรืองวรรณศักดิ์นะครับอันนี้ทีมแพทย์ที่ดูแลองค์หลวงปู่และก็รองศาสตราจารย์นายแพทย์อนุพลพานิโชติแล้วก็คนที่5ท่านที่5ก็คืออาจารย์นายแพทย์ สิทธิชัย นะครับคำใสแล้วก็ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพันทิพย์ธรรมโรจน์แล้วก็คุณนุจรีหอมนาน หัวหน้างานบริการพยาบาลและ ท่านที่8ก็คุณเตือนใจวิทยาวัฒนชัยรองฝ่ายการพยาบาล ท่านที่9ก็คุณประดิญญาวุฒิสารหัวหน้าหอสงฆ์อาภาคแล้ว10ก็นางบทดีกระภูชัยผู้ตรวจการพยาบาลแผนกการพยาบาลสบ แล้ว ท่านที่11ก็สสสมศักดิ์คุณนเงินสขจังหวัดขอนแก่นนะครับอันนี้จำนวน11ท่านนะครับที่จะอยู่ทางด้านทิศใต้ ที่จะถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรม แด่พระมหาเถระรวมทั้งพ่อแม่ครูบาอาจารย์ฝ่ายปกครองด้วยนะครับขอให้เตรียมตัวได้เลยจำนวน11ท่าน จำนวน30ท่านก็จะอยู่ฝั่งทางด้านทิศตะวันตกออกตกนะครับ ก็จะอ่านได้นาม จำนวน30ท่านก่อนเสร็จแล้วก็จะ จำนวน11ท่านก็จะอยู่ทางด้านทิศใต้ที่ ผมยืนอยู่นี่นะครับและขอความเข้าใจกับหมู่คณะแล้วก็ทั้งคณะสัตยาญาติโยมด้วย
นอกจากด้วยบุญบารมีขององค์หลวงปู่สวัสดิ์แล้ว ก็ยังมีพระมหาเถระ นุเถระท่านเมตตาเดินทางมาถวายจตุปัจจัยกับปิยพันธ์ด้วย เมื่อสักครู่พระเดชพระคุณพระราชสารโกศลเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานีพร้อมด้วยคณะสงฆ์ก็ได้ถวายปัจจัยในการทำบุญจำนวน 10,000 บาทก็ขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณด้วย ดังนั้นนี้ก็มีพระเดชพระคุณพระราชเมธากรกวี เจ้าคณะภาค 12 13 ธรรมยุทธ์พระเดชพระคุณก็เมตตาเดินทางมาร่วมด้วยในวันนี้ก็ถือว่า วัดจังหวัดจันทบุรีก็อยู่ในเขตการปกครองของคณะสงฆ์ทั่วราชอาณาจักรโดยเฉพาะพระเดชพระคุณผู้เป็นเจ้าคณะภาควันนี้ท่านก็เมตตาเดินทางมาร่วม ในช่วง 12:30 น.ก็ขอกราบอาราธนาพระเถรานุเถระทุกรูปที่ได้กราบถวาย รายนามพระมหาเถระนุเถระได้ทราบดังที่กราบเรียนถวายไปในภาคต้นไปแล้วได้ขึ้นสู่อาสนสงฆ์ และวันนี้ในการประกอบพิธีนั้น ในการจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็จะได้เจริญพรคุณ โชติกรัศมีอินทรกรสกุลนั้นได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยจุดเทียนทองคำตามลำดับ ถือว่าเป็นพระมหาเถระที่มีวสายุการมาก 75 ปี 55 พรรษา ซึ่งองค์หลวงปู่นั้น ก็ถือว่าเป็นที่รู้จักของเหล่าศิษยานุศิษย์เป็นอย่างดี ตามความทราบในฝ่าละอองธุลีพระบาท ทราบถึงพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อความทราบถึงฝ่าละอองธุลีพระบาท ก็โปรดเกล้าให้รับพระครูกิตติปัญญาคุณ เข้าเป็นพระในราชานุเคราะห์ ก็คือพระราชาอุปถัมภ์ในการถวายการรักษาขององค์หลวงปู่จะเห็นได้ว่า ท่านพระครูกิตติปัญญาคุณนี้ท่านเกิดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ยามปี 2484 89 ณ ตำบลหนองบัว อำเภอบ้านฝาง จังหวัดขอนแก่น และก็มีบิดา มีพี่น้องร่วมบิดามารดาร่วมกันจำนวน 8 คนด้วยกัน และก็หลวงปู่นั้นก็มีบทบาทในอำเภอบ้านฝางนี้มาก เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ สร้างโรงพยาบาลตลอดถึงมอบปัจจัยให้กับโรงพยาบาลอำเภอบ้านฝางจำนวน 1 ล้านบาท และก็มอบให้กับโรงพยาบาลจังหวัด จันทบุรีจำนวน 1 ล้านกว่าบาทได้และอีกอื่นๆมากมายดังจะพรรณนา วันนี้จึงมีพระมหาเถระผู้ใหญ่จำนวนมากที่เมตตาเดินทางมาร่วม และก็วันนี้ที่สำคัญอย่างยิ่งถ้าไม่มีผู้ที่อยู่เบื้องหลังในงานนี้ก็จะไม่สำเร็จ ขออนุโมทนากับโรงทานทุกๆโรงทานที่ได้มาทำโรงทานแจกจ่ายให้กับพี่น้องในวันนี้ และวันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระธรรมดิลกที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 9 วัดป่าแสงอรุณ พระเดชพระคุณก็ถือว่าเป็นที่ปกครองในจังหวัดขอนแก่น กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด แล้วก็จังหวัด มหาสารคาม 4 จังหวัด วันนี้ท่านก็เมตตาเดินทางมาร่วมด้วย องค์ท่านจึงมีบทบาทที่สำคัญมากในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา ในช่วงนี้จนจะใกล้เวลาเข้ามาทุกๆที ก็เรียนเชิญพี่น้องญาติธรรมเรากลับเข้าที่รับรองให้เรียบร้อย รอเข้าสู่พิธีการด้วยกัน วันนี้เรามาประพฤติธรรมจริยาคือการประพฤติธรรมนี่ถือว่าเป็นมงคลเขาบอกว่าคนลืมพระละศีลก็สิ้นศักดิ์ ไม่มีหลักยึดติดผิดวิสัย ขาดทั้งศีลสิ้นทั้งธรรมประจำใจ ย่อมเดินไปสู่อบายตายทั้งเป็น อันสตรีไม่มีศีลก็สิ้นสวย บุรุษด้วยไม่มีศีลก็สิ้นสี อีกพระสงฆ์ไม่มีศีลก็สิ้นดี ข้าราชการศีลไม่มีก็เร็วทราม คนจะดีมิใช่ดีด้วยที่ทรัพย์ มิใช่นับพงพันชันษา คนดีนี้ดีด้วยการงานนานา อีกวิชาศีลธรรมนำให้ดี นี่แหละท่านจึงบอกว่าธรรมจริยาการประพฤติธรรมนั้นเป็นสิ่งที่ดีงาม เหมือนโอวาทปาติโมกข์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสเอาไว้เป็นหัวใจสำหรับ3ประการ คือ 1. สัพพปาปัสสะกรณังการไม่ทำบาปทั้งปวง กุศลสูปสัมปทานการยังกุศลให้ถึงพร้อมสจิตตปริโยทปนังการทำจิตของตนให้ผ่องแผ้ว สรุปง่ายๆก็คือ 1. ละจากความชั่ว 2. ทำแต่ความดี 3. ทำจิตใจให้สงบนี่คือธรรมของพระองค์ท่าน ที่สั่งสอนชาวโลกเอาไว้เหมือนครูบาอาจารย์ท่านได้ แสดงธรรมให้ฟังหลายๆรูปในงานขององค์หลวงปู่สวาทตามลำดับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการทอดผ้าไตรในเจ้าประคุณสมเด็จพระวรรณรัตน์ ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนเจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตกรรมการมหาเถรสมาคม โดยวันนี้ก็จะได้กราบอาราธนาพระเดชพระคุณพระราชสารโกศลเป็นผู้ทอดผ้าไตรแทน ผ้าไตรในเจ้าประคุณสมเด็จตามลำดับ หลังจากนั้นก็จะได้กราบอาราธนาพระเถระ ได้พิจารณาผ้าไตรในเจ้าประคุณสมเด็จจำนวน3รูปตามลำดับ ดังจะได้กราบเรียนถวายในภาคปลาย หลังจากนั้นก็จะเป็นการอ่านประวัติซึ่งในวันนี้ก็ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่งจากท่านพระมหานครปิยธรรมโมปริญญาธรรม9ประโยควัดบรมนิวาส ซึ่งเป็นศิษยานุศิษย์ที่องค์หลวงปู่ท่านส่งเรียนถึงปริญญาธรรม9ประโยคเป็นองค์นำเรียนประวัติ หลังจากนั้นก็จะเป็นการทอดผ้าไตรประธานซึ่งได้รับพระเมตตาจาก เจ้าพระคุณสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก